เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Pixelmon Shiny Season สาม นะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะ เราได้ไปทำการเก็บไอ้เจ้าไอ้การ์ดอนครบเรียบร้อยใน live stream เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำการไปจับมันได้สักทีนะฮะ หลังจากที่รอมาเป็น สิบ สิบ part เลยทีเดียวเชียว อืม โอเคเลยโคซ่า โอเค เอามา เอามาแทนตัวนี้แล้วกันเนาะ เออ เอามาแทนตัวนี้ก่อนละกัน โอเค เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย ในที่สุดเราก็ได้จับการ์ดอนสักทีกันนะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราขอนอนก่อนดีกว่าครับผม มันมืดพอดีนะ เราขอนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปอันทำการอัญเชิญนะฮะ อัญเชิญกราวดอนออกมานั่นเองนะครับผม โอ้โห นี่เราแบบรอมาสิบ สิบ part ยังไม่เคยจะได้เจอสารมัน ในที่สุดเราก็ได้เจอสารมาแล้วก็เราก็จะได้จับมาแล้ว อือหือ สุดยอดที่สุดเลย มา เออเรารวมเลเวลบอลก่อนละกัน เออ เรารวมเลเวลบอลก่อนดีกว่าฮะ เอ้ย เดี๋ยว เอาตรงนี้มาดีกว่า เออ มา การ์ดอน และ เออ ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าไอสารการ์ดอนนี่มันมีกล่องไหมนะ อืม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไหนผมขอลองเปิดปงเปิดแป๊บแป๊บแป๊บดูสิ เงียบเงียบเงียบ เออ อะ อะ มีกล่องเฉย โอ้ ได้โอ๊บมาสองอันด้วย กล่องมันอยู่ อ๋อ นี่ไงทุกคน น้องๆทุกคน กล่องมันอยู่ใต้หลังลาวานี่ โอ้โห เอ้ย อันนี้ผมสุ่มเปิดนะเนี่ย <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะเปิดแล้วเจอนะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆก็เจอเฉยเลย โอเค อย่างน้อยเราก็ได้โอ๊บมาเพิ่มสองอันนะครับผม เอาไว้จับลูเกียนะ แล้วก็เอาไว้จับพวกนกทั้งหลายแหล่นะฮะ เออ แล้วมันยังมีกล่องอีกหรือเปล่าวะ ในนี้มีเปล่า กดกดกดไม่มี โอเค เออ แล้วตรงนี้ล่ะ เออ ไม่แน่ตรงนี้อาจจะมีก็ได้นะเนี่ย เออ เอ๊ะ มันชอบแอบอยู่ใต้ลาวาทุกคน โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรอ่ะ อ๋อ เรดอน เอ้ย น้องเต่า น้องเต่ารอดแล้วเนาะ น้องเต่าคงไม่โดนตีแล้วล่ะเนาะ เออ น้องเต่า น้องเต่าโดนตีใน live stream มาเกือบ เกือบ โอ้โห เป็นร้อยตัว <laughs> น้องเต่าโดนตบนะ น้องเต่าโดนฆ่า น้องหมานี่ก็โดนฆ่า โอ้โห แต่โพนิต้าไม่มี ไอโนเมลก็โดนฆ่า โดนฆ่าไปเยอะ เอ้ย มัสตูบอลเหรอ เอาไปหรือยังวะ อ้อยังแฮะ Volt Swift อืมมีแล้วนะแต่เราจะเอาไว้แล้วกันเออเอาไว้ก่อนแล้วกัน Volt Swift โอเคครับไปเราไปอัญเชิญการอนกันดีกว่าเย้ยเย้ยรอดไปได้กันวะ <laughs> โอเค ต้องมีเลโคซ่าหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมผมขอลองหน่อยดีกว่าไว้เผื่อแบบว่ามันไม่ต้องมีเลโคซ่าก็สามารถจับได้ จึ๊บ อ๋อโอเคฮะงั้นมันก็ต้องใช้เลโคซ่าครับ โอเคจึ๊บอ๋อต้องต้องเอ่อเอาออกมาก่อนแล้วก็กด G หรือเปล่าวะ กดเออกดเปลี่ยนร่างก่อนนะฮะอ่า พอกดเปลี่ยนร่างเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการ เสกมันออกมาได้เลยเออมาแล้ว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  นี่คือกาวดอนครับผม มาแล้วฮะอ่า เอากาไบตีไหมเอออู้ my god ติด burn ด้วยโอ้ตายแล้วเอออ่ะ ไม่รอดฮะ <laughs> ไม่รอดฮะ เลเวลบอลปาไปดูซิเผื่อบอลเดียวติดเออ <laughs> บอลเดียวติดไปโอ้ยนึกว่าจะติดอ่ะอ่ะลองปาไปก่อนลองปาไปก่อน เออเพราะยังไงนะครับผมไอ้เจ้ากาดอนเนี่ยคือถ้าเราจับไปเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีโอฟของมันนะครับผมนะโอฟของมันติดตัวไว้ในตัวเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องเก็บเพิ่มอีกหรือไม่ต้องคราฟเพิ่มอีกก็ดีฮะเออมันดีมากเลยนะ แบบว่าเราไม่ต้องคราฟเพิ่มเดี๋ยวเอ้า เอ้า ฮะ ฮะ ติดแล้วเหรอ <laughs> เอ้า เอ้า เอ๊ะ เอ๋ <laughs> เอิ่ม ติดแล้วเหรอ ฮะ <laughs> นี่เราอุตส่าห์ปาเล่นๆนะเนี่ยทุกคน เออโอ้โห อุตส่าห์ปาเล่นๆนึกว่าจะไม่ติด แต่แต่แต่ติดเฉยเลย <laughs> ติดเฉยเลย เอ่มผมก็งงเหมือนกันโอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวใหญ่มากๆเลยฮะทุกคน โอ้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 มานี่มานี่เออมานี่กัน อ่ะกายร่างไหนดูซิว่าตัวใหญ่ขนาดไหน โอ้โหถ้าตัวใหญ่มากนี่โคตรเท่เลยนะเนี่ยอือหื อ ตัวโคตรใหญ่ โอ้โห เอาเรื่องนะ อืม ตัวใหญ่มากฮะ โอเค คุ้มค่ากับการรอคอยมากเลย กับการจับได้ตัวใหญ่เนี่ย อืม สุดยอด สุดยอด อืม ไปไปไปโอ้ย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 ออกก่อน ออกก่อน โอ้ย ให้ตายเถอะ อ่า เรียบร้อยฮะ เราได้ ไคโอกา กาดอน แล้วก็เลโคซ่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ โอ้โห การรอคอยแสนเนิ่นนาน แล้วก็ได้ทำการจับภาคนี้จบแล้วนะ เออ โอ้โห ให้ตายเถอะ โอเค ต่อไปก็คงจะเป็นเทพ เอ่อ สามตัวสามหมานั่นสินะ เออ แต่ซึ่งเรายังไม่ได้เก็บ Happiness ให้เจ้าโฮโอเลยสิ อืม ทำไงกับเจ้าโฮโอดีนะ เอาพิจอตออกมา เอาอันนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะ เออ ไอ้เหงานี่มาไงเนี่ยฮะ สวัสดี แหม ตอนที่เราตีนะไม่เจอเลย แกเนี่ยหายไปเลยนะ ตอนนี้ Happiness อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับผม ก็น่าจะแป๊บเดียวแหละเนาะในการทำ เออ แต่แล้วผมอยากจะกลายร่างให้พวกโปเกมอนของผมก่อนน่ะ เออ ผมว่าผมจะไปตียิมดีกว่า ไปตียิมเก็บเวลนะฮะ อืม เอ้ย หรือว่าเราจะเก็บเวลให้กาดอนดีไหม กาดอนกับไคโอกา เออ น่าสนใจนะ กับการเก็บเวลให้เจ้าพวกสองตัวเนี้ย อืม แต่เราต้องกลายร่างก่อนนะสิ ไอ้กลายร่างไอ้สองตัวข้างล่างเนี่ย นั่นน่ะสินะ เอ๊ะ แล้วเราค่อยไปเก็บ happiness เออ ก็ดีเหมือนกัน เออ แล้วทุกคนฮะ ผมบอกไว้เลยตรงนี้นะฮะ ผมบอกไว้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยฮะ อ่าฮะ เผื่อใครอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะครับผม ใครอาจจะยังไม่ได้สังเกตนะฮะ ว่ามันมีอะไรแปลกๆนะฮะ ตรงนี้ฮะ นี่ <laughs> ตรงนี้ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ทาดา อ้าว ทาดา นี่ <laughs> เนี่ยแหละครับผม สารลูเกีย อื้อหือ นี่คือสารลูเกียฮะ ซึ่งมันต้องเอาโอ๊บสามอันมาใส่ ใช่ฮะ อืม ซึ่งมันมีโอ๊บอะไรบ้างเนี่ยครับผม หนึ่งเลย อ่า ต้องไปโอ๊บก่อน จึ๊บปั๊บจึ๊บปั๊บ อ่า หนึ่งเลยก็คือโอ๊บ Frozen Soul นะครับผม นี่อันนี้ โอ้โห Ice Stone เหรอ เฮ้ย มันต้องใช้ Ice Stone เหรอ โอ้ย งั้นเรามาขุด Ice Stone ดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยมี Ice Stone เลย งั้นเราคงต้องหา Ice Stone ขุดแล้วฮะ สามอันแล้ว โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ เพนกวินน่ารัก เอ้ย มีผม มีผมจะงอยสองอันด้วย น่ารักอ่ะ เออ โอเค ขุดฮะ ขุด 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 ตอนนี้ได้มาหกอันแล้ว โอ้โห แป๊บเดียวจะ จะเก้าอันเลยแฮะ เออ ดีดีเว้ย เออ ฟอร์จูนนี่ออกดีจริงเลย โอเค น่าจะครบแล้วแหละ อ่ะ โอเค ครบแล้วฮะ อ่า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราต้องขุดไปสิบแปดอันสิ เพราะว่าเราเดี๋ยวมันจะมีสารนกน้ำแข็งอีกเนาะ เออ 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 เราต้องขุดไปอีกสิบแปดอันแล้ว ผม เออ iron ball ไม่เอาฮะ ไม่เอา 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 อ่า โอเค โอเค เจอแล้ว เฮ้บ ขุดออกมา สิบสอง อัน โอเค เราต้องการ สิบแปด อันนะฮะทุกคน เราต้องขุดไป สิบแปด อันนะฮะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำนก นกน้ำแข็งด้วยนะครับผม freezer นั่นเองนะ อืม โอเค เจอแล้วตรงนั้น อ่า ขุดมา ขุดมา สิบสี่ อันแล้ว โอเค สิบสี่ อัน สิบสี่ อัน ขาดอีกแค่ไม่กี่อันฮะ ขาดอีกแค่ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว อืม ขาดอีกแค่สี่อัน โอ้โห มาได้มาอันเดียวอีกปะโถ เอ่อ อีกแค่สามอัน อีกแค่สามอันน่ะทุกคน อีกแค่สามอัน หรือว่าผมหามองไม่เจอวะ มองไม่เห็นวะ อ่า ไปดูตรงนี้หน่อยดีกว่า เออ นั่นไง โอ้โห ตรงปู เอ้ย อ้าว ไอตัวนี้เกิดตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ผมไม่คิดเลยว่าไอตัวนี้เกิดตรงนี้ด้วย โอเค อีกอันเดียว โอ้โห โอ้ย โอ้โห เต็มเลย อืม โอเค ครบแล้วฮะ มา หลังจากนั้นนะครับผม เราก็ต้องเอาไอ้พวกหินพวกนี้เนี่ย ไอ้เนี่ย มีกล่องข้างใต้ด้วยเหรอ อันน่า โอ้โห โอ๊บตึมเลย โอ้ นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ถ้าผมไม่ได้เดินมาแถวนี้นี่ผมไม่รู้เลยเนี่ย เออ เพราะว่าผมบินมาปุ๊บผมก็ขึ้นไปดูศาลกันเลยว่าใช่หรือเปล่าวะ เออ เออ ผมไม่ได้ไปดูข้างล่างเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอเค ต่อไปก็จะเป็นหินสายฟ้านะฮะ แล้วก็หินไฟ ซึ่งเรามีหินไฟหรือยังวะ อ๋อ นี่ไงมีแล้ว อ่า เยี่ยมไปเลย แต่มันต้องใช้หินไฟอีกนี่หว่า ถ้าเราจะไปเสกนก นกไฟอ่ะ อืม ไอเสก fire อ่ะ เราก็ต้องใช้อีกนี่หว่า เอ่อ ผมมีที่หนึ่ง เออ ผมมีที่หนึ่ง ผมจำได้แล้ว เอ่อ ไอ้นี่ไง เออ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ หินไฟ นี่ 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 ตรงนี้ โอ้โห ตึมเลยเนี่ย เห็นปะ ทุกคนเห็นปะ โอ้โห ตึมเลย เออ แต่เราคงต้องอุดลาวาก่อนละนะ อืม ขุดออกมา แล้วก็ปิดลาวาไปก่อน อันตรายฮะ อันตราย ไม่ได้ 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 อันตราย เอ๊ะ บินเหรอ อ๋อ กระโดด กระโดด นึกว่าบิน มา เฮ้ย หมดยัง ยังอีกเหรอ หมด เออ หมดแล้ว อ่า ขุดมันเลย ขุดมันเลย ได้สามอัน เออ จะแค่สี่อัน จะแค่ห้าอันจริงเหรอ โอ้ my god ขอสักสามอันไป อันเนี้ย อืม ฮึบ อืม ขุด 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 ปัก โอ้โห มันไปไม่สุดอะทุกคน โอ้โหเอ้ยมันไปไม่สุดอะ เออ มันไปไม่สุดอะทุกคน คือมันจะให้แต่มันก็ให้ไม่สุด อันนี้อะไรอะ เอ๊ะ อะไรอะทุกคน มันคืออะไร อ๋อ แร่ของไบโอวะใช่ไหมโอเพนเน็ตใช่ไหม อันนี้คือแร่ของโอเพนเน็ตหรอมั้ง ผมคิดว่านะ มาไปหาเศษหินไฟอีกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ โอ้ย my god อือหือ โอ้ว้าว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  โอ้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 ตายไหมเนี่ย โอเค ไม่ตายครับ ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้โห รูบี้นี่เราต้องใช้อีกเปล่าวะ ไม่น่าจะใช้แล้วนะ อืม ตรงนู้นมีลาวาฮะ ผมขอขุดไปหน่อยดีกว่า เผื่อเจอหินไฟครับ เผื่อเจอหินไฟ เออ ขอไปหาหินไฟสักครู่หนึ่งนะฮะทุกคน เราจะได้เอาไปทำโอ๊บนะฮะ เออ โอ๊บสองอัน โอเคเจอ ฮึบ อืม อันเดียว ทำไมทีนี้ระดับน้อยจังเลย ฮะ โอเคเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว จึ๊บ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  อืม ขุดออกมา สามอัน เอ้ยอีกอีกอีกโอ้โอเค โอเค เจอ เจอเพิ่มฮะ เจอเพิ่ม โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ละ อ่า โอเค ไปกลับบ้านเราดีกว่าครับผม เราจะเอาไปทำโอ๊บกันสักทีนะฮะ ซึ่งมันต้องใช้โอ๊บสามอันเลยทีเดียวเชียว คือในตัวเรามีอยู่สี่อัน โอเค ยังได้อยู่ เออ แล้วหลังจากนั้นแล้ว เดี๋ยวนะ ผมว่าในกระเป๋าผมมีอยู่หนึ่งอัน โอเค งั้นเราเก็บไปในนี้หนึ่งอันนะฮะ โอเค เราก็จะได้มาสามอันอย่างนี้ แล้วหินสายฟ้าล่ะ นั่นน่ะสิ หินสายฟ้าเรามีเปล่าวะ เอ๊ะ แต่ผมจำได้นะว่าผมมีหินสายฟ้า เอ่อ หินสายฟ้า หินไฟฟ้า หินไฟฟ้า เอ้ย เจอแล้ว โอ้โห มีสามอัน <gasps> โอ้ my god โอเค มาเลยครับผม ทำเลยโอ๊บ นี่ โอ๊บสายฟ้า โอ๊บไฟ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำอันนี้ก่อน จับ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 ปั๊บ อืม แล้วก็โอ๊บน้ำแข็งนั่นเอง อ่าฮะ เรียบร้อย แล้วก็ก็ทำอันนี้เพิ่มด้วย อืม โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอาไอ้พวก เอ่อ หินกลายร่างไอ้นี่เก็บไปก่อนแล้วกันนะ เอาโอ๊บมานี่เลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเอาไว้ใช้อยู่แล้ว โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นเราต้องฆ่า โปเกมอน สามร้อยเจ็ดสิบ ห้าตัว สามร้อยเจ็ดสิบห้าตัว สามร้อยเจ็ดสิบห้าตัว พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัว โอ้ my god ทุกคน นี่เราต้องฆ่าโปเกมอนพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวเลยอ่ะทุกคน โอ้โห my god โอ้โห แล้วเราจะตีหมดไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัว เอ้ย ยี่สิบห้าตัว โอ้ my god โคตรเยอะ โอ้โห ทุกคนฮะ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะทุกคน ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอ้โห นี่ผมต้องตีพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวเพื่อไปจับลูเกียให้ทุกคนเลยนะเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะเลย โอเค ตอนนี้เหลือสามร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตัวแล้ว <laughs> ลดไปแค่จำนวนเดียวเองอะ อ๋อ อันนี้เอาไปแล้ว เออ ลดไปแค่จำนวนเดียวเองอะ โอ้โห พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับเหลืออีกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โอ้โห ก็นะ เออ ก็พยายามนะครับผม ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะ เออ ให้ตายเถอะ อีกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัว เอ้ย ยี่สิบสี่ตัวนะฮะ ผมก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ โอ้โห ห้าร้อยตัวที่ว่ายากแล้ว เจอพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวไปก็ยากกว่านะฮะ อืม บอกเลยว่ายากโข <laughs> โอ้โห แล้วเราต้องเตะตีไปกี่ part วะเนี่ย โอ้โห ต้องตีเยอะมากเลยนะเนี่ยทุกคน เออ มันต้องตีเยอะมากๆเลยนะเนี่ยทุกคนนะ เออ ถ้าเราจะตีเนี่ย งั้นเรามาตีก่อนละกัน เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาตีพวกนี้ก่อนละกันเนาะ เออ เรามาตีพวกมันดีกว่าฮะ ไม่ ไม่เสียเวลาด้วย เออ เรามานั่งตีพวกมันดีกว่า ทุกคนเนาะ เออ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  ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็จะไปตีที่ไหนก็ได้ใช่ปะ เออ มันไม่ต้องแบบว่าจำกัดพื้นที่ต้องเป็นธาตุน้ำแข็งอย่างเดียวนะ ต้องเป็นธาตุนู้นธาตุนี้อย่างเดียวนะ อะไรอย่างงี้ เออ โอเคฮะ งั้นเรามานั่งตีกันก่อนดีกว่าเนาะ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ มัน มันก็เกิดออกมาแล้วอย่างนี้ มันก็ต้องทำอะนะ <laughs> อะนะ <laughs> ต้อง ต้องเสียงสั่นๆนิดนึง เออ โอ้โห ให้ตายเถอะ อีกพันกว่าตัว อืม โอเค ได้ใช่ไหม โอเค ตีที่ไหนก็ได้นะครับผมนะ เออ แต่ที่คิดว่านะ พี่คิดว่าเราควรที่จะไปตีที่มันโล่งๆดีกว่านะครับ มันไม่ควรที่จะมาแบบตีบนภูเขาอะไรเงี้ย มันรู้สึกยากมากเลย เออ จริงๆนะ โอ้โห ได้ไอ้สร้อยเมื่อกี้ด้วย แต่เราไม่เอาอ่ะ อืม เราไม่เอาอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ ไอ้ skill ของมันเป็น เออ อย่างนี้เหรอ แต่มันใช้ไอ้นี่ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ มันใช้ซีมูฟไม่ได้ เพราะว่ามันใส่ดาบของมันอยู่ นี่ครับ เออ มันใส่ดาบของมันอยู่ อืม ตายซะ ตายซะ โอเคฮะ งั้นจังหวะนี้เราก็คงต้องตีกันไปยาวๆ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เร็วแฮะ สามร้อยหกสิบเจ็ดตัวแล้ว เออ เออ ดีดีดี ผ่านไปแล้วเกือบสิบตัว <laughs> เกือบสิบตัวแล้วนะทุกคนนะ <laughs> เราก็คงต้องสู้ ต้องสู้ ต้องสู้เพื่อชัยชนะ อืม มา เอ้ย เราลองตี เอ็น พี ซี ดูไหม เออ อ่า สามร้อยหกสิบหก ตัวนะทุกคนนะ จำให้ผมด้วย สามร้อยหกสิบหก ตัว ปะทะ เอ็น พี ซี อ่ะ สามร้อยหกสิบหก ตัว อืม อืม เป็นไง เพิ่มไหม โอ้โห เราตีกับไอ้พวก เอ็น พี ซี ไม่พะ ไม่ได้เนี่ยครับผมนะ โอเค นี่คือความรู้ของเราเนี่ยฮะ โอเค เราตีไปสิบตัวแล้ว <laughs> โอ้โห ตีไปสิบตัว ให้ตายเถอะ อือหือ อือหือ ให้ตายเถอะ จริงๆแล้วผมก็เจอสารลูเกียนานแล้วนะทุกคน เออ แต่ทุกคนน่าจะไม่ได้สังเกตกันหรือเปล่า เออ ใช่ไหม อาจจะมีคนที่แบบว่าไม่ได้สังเกตว่า เอ้ย พี่เจอสารลูเกียแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เห็นมีเขียนชื่อในแมปอะไรอย่างเงี้ย เออ น้องๆอาจ อาจจะไม่ได้สังเกตหรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่าผมไม่เห็นมีใครเขียนในคอมเมนต์มาเลย อืม โอ้ ผมอุตส่าห์แบบจะเป็นแบบ Easter egg ใบ้ๆซะหน่อยว่า เออ เจอสารลูเกียแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่มีใครเขียนทักมาเลย ว่าแบบ เอ้ย พี่เจอสารลูเกียแล้วเหรอ อะไรเงี้ย เออ <laughs> ไม่มีใครทักเลยอ่ะ โอ้โห โอเค ตอนนี้เราฆ่าไปสิบห้าตัวแล้ว เอ้ย ตรงนี้มันเกิดน้อยจังเนี่ย เราไปที่อื่นกันดีกว่าฮะ ไป อืม ไปที่ไหนดีอะ สแตมปีเหรอ สแตมปี เดี๋ยวนะ เออ สแตมปีก็ได้นะ เพราะว่าโปเกมอนมันก็เยอะอยู่นะ เออ แล้วมันก็เป็นที่โล่งด้วย ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าภูเขาสูง แล้วเราก็สามารถตีได้ทุกตัวเลย เออ เออ ดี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  ตรงนี้ก็ดีฮะ เป็นจุดเก็บตีโปเกมอนที่ดีเลย เออ เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ คือจุดที่ดี อืม โอเค มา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  ไปไหน ไปไหน มานี่ อ่า ตาย ซึ่งน้ำมัน โอเค มันไม่มีเลวีนเนาะ เราก็คงจะอยู่รอดปลอดภัย <laughs> นะ เออ โอเค ตีมัน เราคงต้องใช้มิวทูตีล่ะ เพราะว่า skill เอลตัวนี้มันน้อยจัง อ่ะอ่ะ เออ เราไม่ตีนกดีกว่าฮะ เรากลัวเป็นไข้หวัดนกนะ อืม เราไม่ตีนกดีกว่า เออ เพราะว่ามันตียากอะแหละ มันไม่เป็นไข้หวัดนกหรอก มันตียาก <laughs> มันบินหลบอะเออ เกลียดตอนมันบินหลบอย่างเงี้ยแหละ เวลาเราแบบว่าเราจะแบบตีนะหืมบินหลบบินหลบแต่เวลาเราเดินผ่านนะเออไม่ไม่มีอะไร เออ <laughs> เออ skill หมดแล้ว อ้าว ตายแล้วทุกคน skill เราหมด เออเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวมิวทูออกมา นี่แน่ แล้วก็ Flamethrower ไปเบย เอ้าไม่โดนอ่ะ Flamethrower อด protect มัน protect นี่แน่ยังไง protect แกก็ต้องแตกสักที ตอนนี้ โอ้ ตียี่สิบตัวแล้ว <laughs> ตียี่สิบตัวแล้ว โอ้ยรู้สึกยังไม่ดีใจเท่าไหร่เลย <laughs> นี่เราต้องตีพันหนึ่งร้อยยี่เอ้ยพันหนึ่งร้อยเอ้ย เดี๋ยวนะพันหนึ่งร้อยแล้วเหรอ เอ้ย เออนะ เพราะว่าเราจะตีถึงยี่สิบห้าตัวแล้วอะ เออ เนี่ยเราจะตีเราเราเหลือพันพันกว่าๆแล้วทุกคน เออ เราเหลือพันกว่าๆแล้วที่เราต้องตีอ่ะ อืม นั่นแหละ ดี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 ก็หวังว่าจะได้ตีเร็วๆ แล้วก็จะได้จับเร็วๆ อ้าวพิกจอตกลายร่างแล้ว ดีใจจังเลย อ่า เรียบร้อยเราได้สมาชิกใหม่กลายเป็นพิกเจียน <laughs> กลายเป็นพิกเจียน เรียบร้อย กลายร่างมา ผมรู้สึกว่าชอบร่างปกติมากกว่านะพิกเจียนเนี่ย เออ อืม โอเค เก็บไปเลย แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาเก็บเวลต่อ เพราะว่าเรายังไม่เคยได้ทำการกลายร่างมันเลยนะครับ อ่า ตีไป เดี๋ยวสักวันหนึ่งต้องมีสักวัน ต้องมีสักวันนะ ที่เดินตามฝัน ไม่ใช่ละ <laughs> ต้องมีสักวันหนึ่งอะแหละ ที่เราจะได้ เออมันครบอะ เออ เราจะได้มันครบอะ ต้องมีสักวันฮะ <laughs> มันคงมีสักวัน แต่เราก็คงจะต้องไลฟ์ไปยาวๆเลยทุกคน เออ ถ้าเราจะจับลูเกียเนี่ย อืม เราก็คงจะต้องนั่งไลฟ์ไปยาวๆเลยฮะ แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ในคลิปอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค แต่ก็ยังมีอีกหลายตัวฮะที่เรายังไม่ได้จับ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งเก็บไอ้เจ้า Happiness ให้โฮโออีกนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันในไลฟ์แล้วกันนะครับผมนะในการนั่งตีอะไรแบบนี้ อีกพันตัวนะฮะ เออ ก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการนั่งเก็บโอ๊บบ้าๆนี่พันกว่าตัวนะครับ เพื่อจับลูเกียให้น้องๆนะฮะ เออ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับผม เป็นอะไรที่กำลังใจที่แบบโคตรดีเลยนะฮะ โอเค ก็ฝากด้วยละกันนะครับ เฮ้ย ให้ตายเถอะ โอ้ ตัวอะไร อ๋อ Lisdon X เหรอ Legendary ป่ะเนี่ย อ๋อ โอ้โห Legendary ด้วยตายแล้ว จะไหวป่ะวะเนี่ย <laughs> จะไหวป่ะวะ Legendary ด้วย เออ Thunderbolt ไม่น่าจะตาย Thunderbolt แปะ โอ้โห เบา โอ้โห Flamethrower ทีโคตรแรงเลย เอ้า ใส่ ใส่ Strike ดีกว่าอีกเหรอเนี่ย โอ้ my god เราพลาดแล้ว <laughs> เราพลาดเลี้ยว <laughs> โอเคครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันใน live stream นะ อย่าลืมมาดู live stream นะครับผมประมาณ สองทุ่มนะครับผมอาจจะมาเร็วกว่านี้ก็หนึ่งทุ่มนะฮะ เอออย่าลืมเข้ามาดูกันแล้วกันเนาะ โอเค เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่ะ ลืมไป skill หมดแล้ว บ๊ายบายฮะ